สวัสดีครับผมดร.โอมนะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดในเรื่องของการถามตอบสุขภาพนะครับจากคนที่ผมดูแลสุขภาพอยู่เป็นบางส่วนนะได้คัดมาเพื่อที่จะมาเล่าสู่กันฟังมาแชร์นะครับข้อมูลสุขภาพนะครับให้ท่านอื่นๆได้ทราบด้วยนะครับเผื่อว่าจะได้นำไปใช้เป็นประโยชน์นะครับในการแก้ปัญหาสุขภาพต่อไปนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับท่านแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกสาวครับนะลูกสาวของคุณสมชายนะซึ่งคุณสมชายเนี่ยอายุ 62 ปีนะก็ทานยาความดันเนี่ยวันละ 1 เม็ดมาตลอดนะครับแล้วก็มีอาการไตเสื่อมนะก็คือตอนนี้อยู่ที่ขั้น 4 ละนะมีค่าการทำงานของไตอยู่ที่ 25% นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ดูแลอยู่เนาะแล้วก็มีคำถามสำหรับในวันนี้ก็คือว่านะ ที่ทานถั่งเช่าไปเนี่ยนะครับมันจะช่วยเสริมแคลเซียมหรือทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นไหมนะครับนี่คำตอบเลยนะครับก็คือถั่งเช่าเนี่ยครับหลักการเลยคือช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยนะครับดีขึ้นดังนั้นเลือดจะไปเลี้ยงนะครับกล้ามเนื้อบริเวณกระดูกให้ดีขึ้นนะเส้นเอ็นต่างๆทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมแคลเซียมดีขึ้นนะแต่จำนวนปริมาณแคลเซียมนะครับจะต้องทานเพิ่มเข้าไปนะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะทานนมแล้วนะครับย่อยได้ไม่ดีแล้วนะก็ต้องทานแคลเซียมเสริมเข้าไปนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มีแคลเซียมหลายอย่างครับนะที่มีการดูดซึมที่ดีนะครับมากๆอยู่ตามท้องตลาดนะสามารถหาซื้อได้นะครับขอคำปรึกษาจากเภสัชกรนะครับตามร้านขายยาได้เลยนะครับ เนาะดังนั้น ทานถั่งเช่าดีอยู่แล้วครับเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะครับทำให้การดูดซึมดีขึ้นนะกระเพาะอาหารดูดซึมดีขึ้นลำไส้ดีขึ้นดูดซึมดีขึ้นแต่ก็ต้องทานแคลเซียมเสริมเข้าไปถ้าหวังที่จะทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น นะครับ นะ ต่อไปเลยครับนะ ต่อไปคุณครูปุ้ยครับคุณครูปุ้ยก็จริงๆเป็น คนไข้ที่ผมดูแล ไม่นานนะครับนะ ประมาณเกือบเดือนนะครับยังไม่ถึงเดือนเลยเนาะ ครูปุ้ยเนี่ยนะครับมีอาการเริ่มแรกค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับเบาหวานสูงมากนะครับเกือบ200นะครับเท่าที่สัมภาษณ์นะความดันก็สูงนะครับมีอาการชานะอาการชาถึงขั้นว่าจะต้องมีเครื่องนวด4เครื่อง สงสัยไหมครับว่าทำไมต้องมี4เครื่อง 4 เครื่องนะครูปุ้ยเล่าให้ฟังนะครับว่า4เครื่องคือ เวลา ใช้เครื่องในการนวดเนี่ยเครื่องมันจะร้อนดังนั้นพอเครื่องไหนร้อนพักเครื่องต่อมาตามคิวเลยเรื่อยๆเรียงมาเลยตามคิวเรื่อยๆนะครับมันเลยต้องมี4เครื่องเพราะว่าเครื่องมันร้อนเพราะมีการนวดตลอดเวลาเพราะมันมีอาการชาที่เยอะมากนะดังนั้นในเคสของครูปุ้ยเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าโอ้โหชาเยอะมากนะครับวันหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการ พกเครื่องตัวเนี้ย4เครื่องนะกระเป๋าลูกใหญ่เลยนะครับแต่ก็มีลูกศิษย์ช่วยถือเนาะ แต่ตอนนี้ครับเมื่อทานถั่งเช่าเข้าไปการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะดังนั้นเลือดจึงไปเลี้ยงปลายประสาทปลายมือปลายเท้าดีขึ้นครับอาการชาจึงดีขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่องนะจะครบเดือนแล้วนะครับอาการดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ในส่วนของกรดไหลย้อนนะครับก็ได้ทานในตัวของ GRD เข้าไปนะครับตอนนี้นะครับอาการจุกแน่นอาการแสบ ลดลงไปอย่างมากเลยนะทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะและที่ตอนนี้นะฮะพอทานถั่งเช่าไปนะครับ 2-3 สัปดาห์แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่ารู้สึกว่าไขมันลดลงทำไมท้องยุบนะทำไม เนื้อกล้ามเนื้อกระชับมากขึ้นนะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยล้มแบบรู้สึกพองตัวนะครับ เบาตัวขึ้นนะครับ นี่แหละนะครับการที่ระบบไหลเวียน ในร่างกายดีขึ้นนะโดยหลักๆคือเลือดนะถั่งเช่าช่วยในเรื่องของเลือดได้ดีนะครับมันก็จะช่วยให้มีการขับของเสียได้ดีด้วย นะครับดังนั้นเมื่อขับของเสียดีเลือดลมดีนะครับร่างกายจะรู้สึกเบาตัวลงโดยเฉพาะไขมันนะไขมันเนี่ยมันมี2ส่วนครับส่วนหนึ่งคือส่วนที่มันสะสมใต้ผิวหนังกับส่วนหนึ่งที่มันยังไหลเวียนอยู่ในระบบเลือดในระบบของเหลวในร่างกาย ไขมันที่ยังอยู่ในระบบของเหลวเนี่ยยังขับได้ง่ายครับนะซึ่ง จะเห็นว่าคุณครูปุ้ยบอกว่า สังเกตในชักโครกแล้วเห็นเป็นไขมันเมือกๆออกมานะนั่นแหละนะครับมันช่วยขับพวกของเสียและไขมันออกมาได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เนาะซึ่งก็ติดตามอาการครูปุ้ยทุกวันนะคุณครูปุ้ยก็น่ารักมากนะ ให้รายละเอียดสุขภาพได้อย่าง ละเอียดถี่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับ อ๋อเพิ่ง2ท่านเนี่ยครับพูดไป5นาทีแล้วนะวันนี้จะเลือกมาได้สักกี่ท่านเนาะจริงๆมีเยอะมากครับในแต่ละวันเนี่ยผมตอบคำถามเยอะมากจริงๆมาถัดมาครับของคุณจารุชานะส่วนคุณจารุชาเนี่ยนะครับเป็นไตเสื่อมนะครับเป็นไตเสื่อมก็มาขอคำปรึกษานะครับเพราะว่าหลังจากไปตรวจเลือดแล้วค่าไตดีขึ้นนะครับ โอเค อาจจะดีขึ้นไม่มากแต่ว่าก็ดีขึ้นนะครับก็มีให้ชื่นใจอย่างน้อยคือชะลอการเสื่อมของไตและก็ไตขยับขึ้น อย่างช้าๆก็ยังดีเนาะ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับของเสียมันยังเยอะนะครับก็ต้องค่อยๆขับไปเนาะแต่คำถามที่น่าสนใจเลยนะครับนอกจากผลตรวจที่ให้ผมมาก็คือเรื่องของการทานอาหารนะครับการทานอาหารแน่นอนครับคนไตเสื่อมเนี่ยจะต้องควบคุมนะครับอย่างดีเลยโดยเฉพาะไตเสื่อมขั้น4ขั้น5เนี่ยนะครับต้องควบคุมอย่างมากเลยเนาะแต่นะครับ ในกรณีที่เราเริ่มเบื่ออาหารเราคุมอาหารเข้มข้นแล้วเนี่ยไตเริ่มดีขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ยควรจะให้รางวัลตัวเองบ้างนะครับก็อาจจะทานอาหารที่เราชอบได้บ้างนะครับแต่ทานไม่มากเนาะก็อาจจะมีการทานส้มนะส้มเขียวหวานต่างๆนะก็ไม่ต้องกลัวฟอสฟอรัสเกินนะไม่ต้องกลัวโพแทสเซียมเกินเพราะว่าระบบขับถ่ายเราดีแล้วนะครับก็อาจจะทานอาหารที่ชอบมากขึ้นนะครับก็ทานได้ครับเนาะก็แต่อย่าทานเยอะ ละกันนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็เป็นอีกเคสหนึ่งครับเคสนี้ของคุณอำนาจครับคุณอำนาจนี้เป็นคนที่ สนใจและก็ใส่ใจสุขภาพมากนะครับเพราะว่าผ่านการผ่าตัดนะครับหัวใจเส้นเลือดหัวใจมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับดังนั้นเรื่องของความดันเรื่องของ การที่จะทานอาหารเสริมจึงต้องศึกษาอย่างละเอียดนะก็ได้พูดคุยกับผม ช่วงแรกเนี่ยคุยกัน เกือบชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลยแหละนะครับแล้วก็โทรคุยกันบ่อยมากนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการดูแลซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยินดีมากครับเพราะว่าการดูแลสุขภาพแน่นอนครับจะต้องเลือกครับนะสมัยนี้ต้องเลือกแล้วเนาะจะไปเชื่อตามโฆษณาต่างๆบางทีก็ไม่ได้แล้วครับเราจะดูโฆษณาเราต้องมาคิดมาพิจารณาต้องมาดูหลักปัจจัยนะครับหลายๆอย่างเพิ่มเติมอีกเยอะเลยครับนะซึ่ง ในเคสของคุณอำนาจนะครับก็มีอาการไตเสื่อมและก็ทรุดลงเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างรวดเร็วจนน่ากังวลนะครับหมอที่ดูแลอยู่ก็กังวลดังนั้นก็เลยต้องการดูแลฟื้นฟูไตให้ดีขึ้นนะครับดังนั้นก็มาเช็คดูแล้วคุณอำนาจไม่ได้ทานยาอะไรเยอะมากมายนะครับแต่เพียงแค่ว่าผ่านการผ่าตัดใหญ่เข้ามานะก็ย่อมทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วดังนั้นของเสียครีเอตินินย่อมเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ประเด็นสำคัญเลยของคุณอำนาจก็คือ การไหลเวียนของเลือดช้าครับเพราะว่าความดัน ตัวบนเนี่ยของคุณอำนาจเนี่ยนะบอกว่าปกติเนี่ย80โอ้โหน้อยมากครับ80จริงๆมันต้องเป็นความดันตัวล่างถูกไหมคนปกติมันต้อง110 120ด้วยซ้ำอ่ะ120นะ110นี้ก็ยังต่ำแล้วนะจะเริ่มต่ำแล้วนะ อันนี้คือ80นะความดัน น้อยมากครับด้วยเหตุที่ว่าผ่าตัดหัวใจค่อนข้างเยอะครับ ดังนั้นเนี่ยระบบการทำงานหัวใจจึงเต้นช้าอยู่แล้วครับ นะเต้นช้าเต้นเบาตามสภาวะความแข็งแรงนั่นแหละนะครับของหัวใจนะอันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งนะครับ แต่ก็เนี่ยครับหลังจากการดูแลไปนะผ่านไป2อาทิตย์นะคุณอำนาจก็ดูแลหลายๆสูตรเลยครับนะ แล้วก็ทานร่วมกับถั่งเช่าด้วยปรากฏว่าค่าไตดีขึ้น10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ดีใจด้วยนะจากขั้น3ก็กลายเป็นขั้น2ดีขึ้นมากนะครับแล้วที่สำคัญครับก็คือความดันเลือดเกิน100แล้วนะครับตามรูปเลย ซึ่งความดันเลือดดีขึ้นดียังไงครับเพราะว่าการที่เลือดดีขึ้นแสดงว่าเลือดไหลเวียนดีขึ้นไหลแรงดีขึ้นนำอาหารต่างๆไปเลี้ยงเซลล์ได้ดีขึ้นนะครับเอาเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้นดังนั้นอวัยวะต่างๆก็เลยทำงานได้ดีขึ้นตับไตนะครับกระเพาะอาหารลำไส้ต่างๆทำงานได้ดีขึ้นเพราะมีเลือดไปเลี้ยง ให้อาหารดีนั่นเองนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวสุขภาพต่างๆมันจะค่อยๆดีขึ้นนะเราก็จะตามดูแลกันต่อไปต่อเนื่องเลยนะครับ โอ้แป๊บเดียวก็10นาทีแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออีกเคสหนึ่งนะครับเคสนี้เป็นของคุณสุกัญญานะครับคุณสุกัญญาก็ กินทานยาความดันนะครับ3เม็ดต่อวันนะครับก็มีอาการไตเสื่อมแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับก็มีมะเร็งตับด้วยนะ มีมะเร็งตับนะครับกระดูกไขสันหลังไตนะครับเรื่องนี้คือมีปัญหาเนาะ นะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็ตัดเนื้อร้ายออกไปแล้วนะครับตัดเนื้อร้ายออกไปได้แล้วเนาะ ก็อยากจะฟื้นฟูไตให้ดีขึ้น และที่สำคัญก็คือ ความดันนะครับความดันตอนนี้คุณสุกัญญาไม่ต้องทานยาความดันอีกแล้วเพราะว่าความดันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ลดยาความดันลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดจากค่าความดันที่เราวัดแต่ละวันนี้แหละครับความดันเราต่ำลงต่ำลงเราก็ลด ยาลดความดันได้เป็นการลดยาเคมีนะครับและไตก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะซึ่งในโอกาสหน้านะครับถ้าคุณสุกัญญาไปตรวจเลือดมีผลเลือดกลับมานะครับเราน่าจะมีข่าวดีและเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าคุณสุกัญญาเนี่ยไตดีขึ้นอย่างไรบ้างก็ฝากติดตามชมกันละกันนะครับโอเคครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้อีกแน่นอนครับยังมีอีกหลายท่านครับที่เข้ามาสอบถามแล้วก็อยู่ในการดูแลของผมนะจริงๆเตรียมไว้อีกหลายคลิปหลายท่านเลยแต่ว่าตอนนี้เวลาก็ ล่วงเลยมา10กว่านาทีแล้วนะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฟังกันไม่จบแล้วเดี๋ยวจะเสียโอกาสในการฟังท้ายๆแล้วกันดังนั้น ก็ตัดจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับผมดร.โอมขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ